พอมาสนามบินแล้วเจอบีเกิลเนี่ยรู้สึกมันผ่อนคลาย
ใช่
คือแม้ว่าเราจะรู้ว่าหน้าที่ของบีเกิลเนี่ยคือเขาจะตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระล่ะแต่พอเห็น
ครับ
หน้าตาบีเกิลความขี้เล่นของเขาเนี่ยมันทำให้การทำงานของเจ้าที่กับผู้โดยสารก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นค่ะแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ด้วยกันก็สามารถทำงานร่วมกันได้เพราะมีน้องบีเกิลเป็นสื่อกลาง
อืม
อย่างเช่น
จริงจริง
หนุ่มๆของเราจูงสุนัขไปก็จะมีสาวๆอยู่ที่สายพานโน้นก็จริงๆคือสนใจน้องหมาค่ะแต่มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้
อ่า ได้สานสัมพันธ์
เจ้าหน้าที่ได้ใกล้ชิดกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความจูงเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เจ้าหน้าที่เราก็ขยันทำงานขยันไปตรวจอะไร
<laughs> ค่ะ ค่ะอืม เออ ค่ะ เอา
ใช่
อย่างเงี้ย
เป็นว่าเห็นเป้าหมายข้างหน้าเอาหมาเป็นสื่อกลางไปก่อนนะคะอืม
ใช่เอามาเป็นสื่อกลางคือหน้าที่หลักคือหาของสิ่งผิดกฎหมายหน้าที่รองก็คือสารสัมพันธ์หัวใจอะไร
ครับ
โอ้โห
อย่างนี้อาจจะเป็นไปได้
ชอบคุณหมอจุ๋มจริงๆพูดมาเก๋ไก๋สไลเดอร์จริงๆนะคะ
ครับ
คือสุนัขเนี่ยนอกจากจะเป็น
ฝรั่งไม่ไม่ครับไม่
ตัวที่ทำหน้าที่แล้วจะเป็นสื่อกลางของความ
ไม่
ใช่
รัก
ฝรั่งนั่งลงครับ
ค่ะเป็นสื่อรักได้ด้วย
ค่ะ แล้วมีไหมคะว่าเจ้าหน้าที่สามารถประสบความสำเร็จเรื่องความรักเพราะบีเกิล
ฝรั่งนั่ง เก่งมาก
ในเรื่องความรักเนี่ยยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเช่นไม่ถึงขั้นว่าต้องแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นว่าเราสามารถสร้างมิตรภาพในสนามบินได้เช่นสมมติว่าเราเกิดการจับกุมขึ้นมาได้เหมือนวันนั้นนะคะแล้วหลังจากที่เราปฏิบัติหน้าที่เสร็จให้เซ็นเอกสารเสร็จเรียบร้อยเก็บของกลาง
ค่ะ อืม ค่ะ
เขียนเอกสารการอายัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการถ่ายรูปผลงานใช่ไหมคะก็จะมีน้องหมามีของกลางมีเจ้าหน้าที่แล้วใครจะถ่ายรูปให้เราล่ะในเมื่อเจ้าหน้าที่ต้องถ่ายรูปหมดก็
อืม
น้องๆที่สนิทกันนั่นแหละน้องๆที่รู้จักกันนี่แหละสานสัมพันธ์กันไว้นี่แหละน้องคะน้องขาช่วยพี่
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อยน้องเขาก็จะยินดีเพราะว่าการถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะได้เล่นกับน้องหมาก็ยินดีที่จะช่วยเราตรงนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้จากการทำงานบนสนามบินและมีน้องหมาบีเกิลเป็นสื่อกลางค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
บางทีเห็นเป้าหมายไกลๆก็จะเดินทำเป็นจูงหมาไปนะคะเผื่อเพราะผู้หญิงกับหมาเนี่ยเป็นอะไรที่มันผูกพันกัน
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วผู้หญิง
ใช่
แต่ก็อ่ะ
วิ่งเข้าหาเลย
เออเสร็จแล้วก็เป็น
<laughs> คือไม่ต้องวิ่งเข้าหาผู้หญิงผู้หญิงวิ่งเข้าหาเองเลยชื่ออะไรคะ
เออชื่อน้องอะไรอ่ะ
ผมชื่อไอซ์ไม่ใช่น้องหมาชื่อฝรั่ง <laughs> เขาถามชื่อหมาแต่เจ้า
เออ <laughs> แหมเก๋ไก๋จริง
ใช่
หน้าที่เราก็ไปบอกชื่อตัว
ๆชื่อตัวเอง
ใช่
เอง
พร้อม
ช่วยตัวเอง
ค่ะ
เบอร์โทรเรียบร้อยเออ
พร้อมเบอร์โทรแล้วก็ LINE ID
<laughs>
<laughs> ที่สมัยนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็สนุกดีนะคะจริงๆแล้วพูดถึงว่าถ้าเกิดแบบดูว่าเหนื่อยไหมเป็นภาระที่หนักไหมเพราะว่าต้องตรวจสอบเรื่องของโรคติดต่อที่จะต้องเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะแล้วก็นำออกไปแต่ส่วนหนึ่งเราทำสิ่งสำคัญให้มันเป็นความสุขในการทำงานเ
ค่ะ
ครับ
จ้าหน้าที่เองก็อยู่กันมาหลายปีนะคะแต่ละคน
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็
ครับ
น้องๆส่วนใหญ่น้องยังไม่เป็นข้าราชการเป็นจ้างเหมาส่วนใหญ่ก็คือต่อสัญญาปีต่อปีแต่ก็ผูกพันกับน้องหมามากค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรอยต่อเห็นบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหมาตัวไหนปลดประจำการก็มีคนดิวเรียบร้อยอย่างหมอเรนบอกว่า จัดการเตรียมพร้อมสำหรับจะดิวหมาที่ใกล้หมดอายุแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเป็นหมาของเราเองเราก็จะต้องเอากลับบ้าน <laughs> ใครจะประมูลเนี่ยเราก็ต้องฮั้วของเราไว้ก่อน
อย่างวันก่อนมีคุณป้าคนหนึ่งมาติดต่อที่บอกว่าพี่ขอลงชื่อประมูลน้องหมาที่ปลดประจำการค่ะบอกว่าพี่คะจะลงชื่อตอนนี้เลยเหรอคะน้องหมาเพิ่งทำงานได้3ปีเองเหลืออีกตั้ง4ปีอ่ะพี่จะลงชื่อไว้ตอนนี้เลยเหรอคะ
<laughs>
เอ้าเหรอตั้ง4ปีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแกอยากได้ไงคะนึกว่ามันใกล้จะปลดประจำการเร็วๆนี้
ค่ะ อืม เพราะว่าใครดูแล้วว่ามันเชื่องไงคะมันผ่านการฝึกมาแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดไปอยู่ที่บ้านก็คงจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมคะก็เลยอยากได้หมาปลดประจำการแต่ว่าจริงๆแล้วต้องใช้เวลา7
ค่ะอยากอะไรก็สั่งได้
ปี 7 ปีก็บวกจริงๆแล้วก็ปีหนึ่งก็7ถ้าห่างกับชีวิตคนนะคะ1ต่อ7 ปี1 ขวบเท่ากับ7 ปีใช่ไหมคะ
นั่นคืออายุสุนัขค่ะ
ก็เท่ากับ7 ปีก็ต้องเป็นเกือบ50เนาะ
ใช่7 7 49 เกษียณที่70อายุ50 ปีอายุ 50
อืม 49 เออ 50
แต่ก็
ปี
นะคะ
ยังอยู่ได้ถึง15ถึง20ปีอะครับมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยง
นี่ค่ะแต่ละคนก็จริงๆแล้วฝึกกันไปก็ผูกพันนะคะผูกพัน
ใช่ แต่ก็ไม่อยากให้ไปอยู่กับคนอื่น <laughs>
เดี๋ยว เนาะเออนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการจับกุมแล้วก็ ไปดูการแสดงนะคะของบรรดาเหล่าน้องหมากันที่เวทีใหญ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันต่อว่าการแสดงเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็รวมถึงวิธีการในการทำงานในการจับกุมของบรรดา ผู้ช่วยสารวัตรบีเกิลเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามมันค่ะ Love Story.